แล้วรถจอดติดไฟแดงแป๊บเดียว อุณหภูมิข้างนอก 36 อุณหภูมิเริ่มร้อนขึ้น ในช่องแอร์ 15.9 16.1 ตอนนี้รถขยับตัวแล้วนะครับ รถขยับตัวแล้ว แต่อุณหภูมิช่องแอร์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อุณหภูมิตรงนี้ยังเป็น 25 องศาอยู่นะครับ ดูว่ามันจะไม่เย็น อุณหภูมิจะอยู่ที่เท่าไหร่
ไม่เย็นแล้วจ้า
รอก่อนนะครับ รอดูว่าตอนนี้ความเย็นหายแล้วนะครับ มีแต่ลมนะครับ มีความเย็นออกมาแผ่วๆนะครับ อ้าว เริ่มลงแล้วนะครับ เริ่มลงแล้วนะครับ 16.4 16 ไม่น่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับ มันควรจะเย็นอยู่ตลอด อันนี้คือปัญหาของแอร์นะครับ ปัญหาของแอร์อุณหภูมิก็เริ่มลดลงละ เพราะรถขยับตัว รอดูว่าใช้เวลานานขนาดไหนนะครับ เมื่อสักครู่ติดไฟแดงอยู่ประมาณ 1 นาทีกว่าๆเองนะครับ อ้าว เพิ่มขึ้นไปอีกแล้วครับ เพิ่มขึ้นไปอีกแล้วครับ ไม่เย็นนะครับ ไม่กลับมาเย็นนะครับ โอ้ ทีนี้ร้อนเลยครับ ร้อนเลยครับ
แอบซ้ายก่อน
ไม่แอบครับ
บอกรถเฮาขึ้นจ้า
จ้าที่ไหนบ่มีรถอย่างใครตัวมาเลย <laughs> แอร์ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้ปรับอะไรนะครับ ไม่ได้ปรับอะไร รถก็วิ่งอยู่ที่ประมาณ100นะครับ 100 เริ่มลง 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 ตอนนี้ครับออกมา 3 นาทีแล้วนะครับ แอร์ก็ยังไม่ดีขึ้น 18.9 แล้วครับ 19 แล้วครับ 9.6 แล้วครับ เริ่มรำคาญแล้วใช่ไหมครับ 19.9 นะครับ 20 อุณหภูมิภายนอก 36 นะครับ 36 เริ่มลงมาที่ 19 ขึ้นไปอีกแล้วครับ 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 วิธีแก้ไขเบื้องต้น กดปุ่ม AC ก่อนครับ กดปุ่ม AC ให้หน่อยครับ กดปุ่ม AC น่าจะสัก 30 วินะครับ 30 วิ ร้อนมากครับตอนนี้ ลองกดอีกรอบนะครับ ลองกดอีกรอบ ปุ่ม กดให้คอมแอร์ทำงานแล้วนะครับ
Morning ค่ะ
ครับ เริ่มลงแล้วครับ
กลับบ้านโบแล้วนะคะ โบแดงแรงมากเลยนะ แล้วค่ะพรุ่งนี้เจอกัน บอกเลย บอกเลย ดูนี่ ดูนี่
นี่ครับ ถึงจะยอมลงครับ ต้องปิดก่อนนะครับ
บ้านจ๋าโบกลับมาแล้วจ้า แบบไม่เอาอะไรกลับเลย
นี่แหละครับ ปัญหาคอมแอร์ อยากจะร้อนก็ร้อน โอเคครับใช้เวลาอยู่ เกือบ 6 นาทีนะครับ ถ้าไม่ปิด AC ก่อนก็ไม่กลับมาทำงานตามปกติ จบข่าว